ต่างๆจะส่งมาส่วนกลางส่วนกลางอ่านให้หมดโรงพยาบาลต่างๆเราไม่ต้องจ้างหมอไปเลย ภายในครึ่งชั่วโมงเนี่ยผลไปถึงตัวทันทีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี telehealth เราเรียกว่า telehealth center ซึ่งกำลังเริ่มเปิดตัว จะมีการทำ teleradiology การอ่านเอ็กซเรย์การอ่านผล patho การอ่านผล ขึ้นคลื่นหัวใจอ่านผลคลื่นสมอง และการอ่านปรึกให้ปรึกษาทางการใช้ยาให้การปรึกษาในการที่รักษาพยาบาลของห้องฉุกเฉินเนี่ยจะผ่านทาง tele หมดเลย จะไปใช้เป็น connectivity หมดครับ
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าคงจะได้รับสาระความรู้ดีๆกันไปเต็มๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมเอาไปปฏิบัติใช้ด้วยนะเน็ตนะ
ใช่อยู่แล้ว
แล้วก็ช่วงหน้า Special ดาราเราก็ยังมีพัฒนาการความเปลี่ยนแปลงของดารามาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคย แต่วันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนั้น คุณผู้ชมต้องอย่าลืมติดตามชมช่วงหน้าให้ดีนะคะ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
ค่ะสำหรับช่วงที่ 3 ช่วงสุดท้ายแล้วเจ
ใช้่ท้ายสุดท้ายท้ายสุด
โอ้โห เห็นเวลาแล้วแบบโอ้
อยากไป <laughs> ไม่ใช่เหรอ
จบแล้วเหรออ๋อไม่ คือจบแล้วเหรออุ้ยยังแบบเดี๋ยวพูดแป๊บเดียวอันเนี้ย
อ๋ออยู่ต่อไหมอยู่ต่อเลยได้ไหม
ได้ขึ้นตัวให้ก็อยู่ต่อได้นะ
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมเราก็ต้อง
อืม มาอย่างนี้เจอกันเป็นประจำอยู่แล้วแหมไม่ต้องห่วง
เต็มที่กับงานใช่เต็มที่กับงานก่อน แน่นอนว่าวันนี้ Special ดาราเราก็มีพัฒนาการความเปลี่ยนแปลงของดารานะคะ ที่เราจะเอามาบอกเล่าสู่กันฟังแล้วก็เมาท์มอยเมาท์มอย
มุมมิบ
เมาท์มอยเมาท์มอยให้คุณผู้ชมฟังกันอยู่สม่ำเสมออยู่แล้ว
ใช่
สำหรับวันนี้ดาราสาวแสนสวย
ค่ะ
สุดเท่เท่ไหม
เรียกได้ว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคนนี้
ใช่ อีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงไทย
ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าเป็นแฟนของใครตอนนี้เนี่ยทุกคนต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี่แน่ๆเลย
ต้องรู้จักแนๆ แฟนของพี่ตั๊ก
ไม่ใช่
อ๋อตูนบอดี้บัฟเอ้ย
เอ้ย
ตูนบอดี้สแลม
อยากให้เล่นใช่ไหม
อ๋ออยาก
ที่หลังเตรียมมันก่อนสะกิดขากันก่อน
เข้าเวลา อ๋อตรงนี้อะ
อะไรอย่างงี้
อย่างนี้เหรอ
ใช่
นี่ก็สั่นไปไหมเนี่ย
จะได้รู้ก็เจ๊อ้วนไง
อื้อหือแกลองสั่น
เจ๊อ้วนไหม
มือ
เอ้ยมันก็ไม่ห้อยอย่างเจ๊อะ
มัน เฮ้ยไม่ห้อยใครห้อยกว่ากัน
ไม่ห้อยนะคุณผู้ชมไม่ห้อยนะ
เราจะมาเถียงกันว่าใครห้อยกว่ากัน
ดู
คุยเรื่อง
ของเจ๊เนี่ย
คุยเรื่องนี้กันดีกว่า
ตรงนี้ห้อยนมเจ๊ยังห้อย
มันตึง
ตึงเหรอตึงนี่ไงถ้าดึงเนี่ยเราก็จะเห็นไขมัน
ติดเลทนะจ๊ะ 18บวกชอชิง
ดูได้ค่ะคุณผู้ชมมองว่ากันเป็นสีสัน มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างปนๆกันไป
ค่ะ
คุณผู้ชมจะได้ดูรายการเราไม่เครียดแล้วก็อยากกลับมาเปิดดูอีกหรือว่าไม่อยากกลับมาเปิดดูแล้วคะ
คือไม่ชอบหน้าเนี่ยมันก็เลยไม่ได้เปิด
หน้านี่ดีกว่านะคะคุณผู้ชมไม่ใช่บัวใช่ไหม
อืมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออ
เอาละค่ะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปดูพัฒนาการความเปลี่ยนแปลงของคุณ
ค่ะ
ก้อยรัชวินซึ่งเป็นแฟนของคุณตูนบอดี้สแลม
อืม
ต้องเน้นย้ำ
จะพูดขัดติดทำไม
กันชัดๆเนาะไปทราบประวัติของเธอก่อนดีกว่าค่ะ
อ่า
เขาบอกว่าชื่อจริงนะคะชื่อคุณรัชวินวงศ์วิริยะนะคะเกิดเมื่อวันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2527 นะคะ
อืม
เป็นนักแสดงแล้วก็ดีเจชาวไทยนะคะจบการศึกษานะคะระดับอุดมศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืมเด็กจุฬาอีกแล้ว
เราจะเห็นได้เลยนะคะคุณผู้ชมส่วนมากดาราเนี่ยจะจบจากนิเทศนะนิเทศจุฬา
อืมอืมใช่
ดาราในวงการบันเทิงหลายคนเนี่ยจบจากนิเทศจุฬาเยอะมากเขาบอกว่าแล้วก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ที่สร้างชื่อให้กับคุณก้อยรัชวินนะคะคือเรื่องรักสามเศร้า
เยอะเยอะเหมือนกัน อืม
เราสามคนไม่มีไม่เกี่ยวนะคะคุณผู้ชมเราสามคนเนี้ย
ที่เล่นกับคุณเป้อารักษ์ใช่ไหมแล้วก็พีค
ใช่ที่ พีคใช่
อาทรสยา
จะบอกว่าที่แสดงละครเรื่องนี้นะคะก็คงอินในบทบาทเพราะตอนนั้นคุณเป้กับคุณก้อยเนี่ย
อ๋อ เป็นแฟนกันอ่า
เขาสวีวีวีกัน เป็นแฟนกันอยู่แต่ว่าในเรื่องเนี่ย
เขาต้องเป็นฝ่ายที่อกหักหรือเปล่า
รู้สึกว่า
คุณก้อย
ใช่ใช่เพราะว่า
ไปรัก
คุณเป้อะชอบคุณพีค
อ่า
แต่ว่าคุณเป้
ค่ะ
คุณก้อยอ่ะชอบคุณเป้
อืม
แต่ว่าเขาจะเรียกว่าอะไรคุณพีคก็เป็นเพื่อนกันสามคนนี้ใช่เพื่อนสนิทกัน
เพื่อนกันสามคนนี้แต่แค่ว่าคุณเป้ชอบพีคแล้วคุณก้อยชอบคุณเป้แค่นั้นเองก็เลยเป็นรักสามเศร้า
ชอบ ใช่ ใช่แต่ว่าพอตอนสุดท้ายอ่ะคุณพีคอะป่วย
อ๋อ
เป็นโรคแล้วทีเนี้ยคุณเป้อ่ะ ไม่ใช่คุณเป้คุณก้อยอ่ะ ก็แบบว่าทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโดนผู้ชายที่ทำงานข่มขืนแล้วก็ท้องมีลูกแล้วเป้ก็เลยใช่แล้วเป้ก็เลยแบบ
ค่ะ อืม จริงเหรอ ต้องรับผิดชอบอ๋อ
โอเคยอมรับผิดชอบแบบเอ้ย
แทนเพื่อน
เป็นพ่อให้เองก็ได้วะอะไรอย่างงี้
อืมแมนแมนนะแมนแมนคุยกัน
ใช่คุณพีกอ่ะใช่คุณพีกอ่ะก็บอกคุณเป้บอกว่าให้ไปรับผิดชอบคุณก้อยอะไรเงี้ยดูแล้วก็เศร้าคุณผู้ชมเรื่องนี้ยังจำได้ดูตั้ง
อ๋อ
2-3 รอบแน่
โอ้โห
เออ แล้วเขาบอกว่านอกจากนี้นะคะยังแสดงละครโทรทัศน์เรื่องบ้านนี้มีรักแล้วก็ดินน้ำลมไฟอีกด้วย
ค่ะ อื
นอกจากนี้นะคะทางด้านผลงานโฆษณานะคะก็ยังมีโฆษณา
ม
Orange นะคะ
ค่ะ
Red Bull นะคะ แล้วก็ U Star
อื
TOT
ม
นะคะ Scott นะคะ Twitty แล้วก็ยังร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลงอีกหลายๆตัวเลยทีเดียว
พูดไปนี่ก็เยอะไม่หมดโฆษณานี่มันเป็นสิบสิบตั่วเลย
ใช เขาบอกว่าปัจจุบันนะคะคุณก้อยก็ยังเป็นดีเจคลื่น
ค่ะ
Fat Radio นะคะนอกจากนี้นะคะยังเคยออกผลงานอัลบั้ม
อืม
School of Luck ใน เมื่อตอนปีอะไร
ค่ะ
ผ่านมาแล้วเจ๊จำสัก
ก็สักพักใหญ่ๆแล้วหลายปีอยู่นะ3-4
ใช่
ปี
ใช่ แล้วก็เขาบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์ตอนปี
ค่ะ
2552 นะคะ คุณก้อยยังได้รับรางวัลสุพรรณหงส์นะคะใน
อืม
สาขาผู้นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะ
ค่ะ
จาก เขาเรียกว่าจากภาพยนตร์เรื่องรักสามเศร้านะคะก็ได้รับ
อืม อืมได้รับรางวัลด้วย
รางวัลไปเลยใช
อื่ ม
แล้วนอกจากนี้นะคะยังมีโฆษณาอีกเยอะแยะมากมายเลยอย่างที่เราได้พูดออกไปแล้วนะคะแล้วก็ยังร่วมแสดงมิวสิกวิดีโอเพลงป๊อปนะคะ
ค่ะ อืม
ของวงไอน้ำอีกด้วยแล้วก็นอกจากนี้นะคะยัง แสดงภาพยนตร์นะคะเรื่องอันนึงคิดถึงเป็นอย่างยิ่งปีพ.ศ. 2009 อีกด้วยและนอกจากนี้นะคะยังเป็นพิธีกรรายการ
โอ้เยอะไปหมด
Mars TV อีกด้วย แล้วก็เท่านั้นยังไม่หมดโอ้ย เยอะมากจุง เยอะจริงๆ
ขนาดฟังยังเหนื่อยเลยนะ
ใช่แล้วนอกจากนี้นะคะคุณก้อยยัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังได้ถ่าย magazine นะคะ
ค่ะ
magazine แล้วก็มีคอลัมน์ของคอลัมน์ของตัวเขาเองนะคะใน magazine นะคะก้อยมุมมองใหม่
อืม อืม อืมทำ magazine ทำครบหมดแล้วในวงการบันเทิง
มุมไหนคะ ใช
สมกับเรียน่นิเทศศาสตร์มาจริงๆรวบยอดไปหมด
ใช่แล้วแล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการถ่ายชุดเซ็กซี่ว่าวิวนะคะในชุดว่ายน้ำอีกด้วย
ช่วงหลังๆก็ออกจะเห็นเขาบ่อยนิดนึงเนาะ ในแบบว่าออกถ่ายชุดว่ายน้ำเซ็กซี่เซ็กซี่
ใช่แต่หน้าเขาได้นะเมื่อก่อนผมยาวอ่ะคุณผู้ชมยังไม่เกิดเท่าไหร่พอตัดผมสั้นเท่านั้นละแม่คุณเอ
เออ ใช้
ย่ ตัดผมสั้นแล้วสวยมากก้อย
เป็นสวยเปรี้ยวเฉียวไปเลย
ใช่คือแบบว่า
ให้ลุคแบบ ลุคแบบธรรมะทแมงดีนะไม่ใช่ผู้หญิงหวานๆอะไรอย่างงี้
ใช่ รู้สึกว่าก้อยตัดผมสั้นแล้วแบบจะดูสวยกว่าใช่
ขึ้น ดูดีขึ้น
ดูสวยกว่าตอนไว้ผมยาวอีกนะจ๊ะ
อืมแต่เรานี่ตัดผมสั้นไม่ได้เลย แต่ว่าหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์บอกว่าทำศัลยกรรมหรือเปล่า
<laughs> โอ้ ใช
อะไรอย่างนี้มาเพราะว่าเห็นแบบมีคนเอารูปหลุดออกมาสมัยมัธยม
่ รูปเมื่อก่อนตอนผมยาวใช่ไหมแต่แบบก็อย่าง
อืมใช่ เขาน่ารักมาตั้งแต่สมัยนั้นแหละแต่ว่าแค่ตอนนี้ดูคมขึ้นแค่นั้นเอง
น่ารัก ดูคมขึ้นโอเคจมูกอาจจะโด่งขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำแล้วโอเคมันดีกับหน้าคุณมันทำให้คุณมีความมั่นใจในชีวิตมากขึ้น
อืม อืม ใช่
มันทำให้คุณสามารถที่จะพร้อมไปทำกิจกรรมต่างๆได้เยอะแยะมากขึ้นทำแล้วเงินคุณเยอะขึ้นเงินคุณดีขึ้นคุณทำไหม คุณทำ
ค่ะ
เรายังแนะนำให้คุณทำเลยถ้าเกิดว่าคุณทำแล้วไม่เดือดร้อนใครด้วยนะคะ
อืม ทำที่ปลอดภัยถูกต้องดูหมอด้วย
เออใช่ดูหมอที่น่าไว้วางใจคลินิกที่ได้รับมาตรฐาน
อืม
แล้วก็หมอที่มีใบประกอบวิชาชีพแพทย์
ว่าเป็นคลินิกที่ถูกต้อง
อืมใช่
นะ อย่างนั้นจะดีที่สุด
อย่าไปทำอ๋ออะไรนะเขาเรียกหมอกระเป๋าเนาะ
อืม
คือเราไม่รู้ว่า
ใช่ใช่
อ๋อเขาจะทำดีไหมแล้วแบบ
อืม
บางทีอาจจะเป็นพยาบาลสวมรอยมา บอกว่าตัวเองเป็นหมออะไรอย่างนี้
เนาะ เออ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะกับการศัลยกรรมทำได้แต่ว่าต้องทำอย่างถูกต้อง
อืม แล้วดูดี
ด้วย
มั่นใจได้
นะจ๊ะ
เออ
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะขอฝาก B1 ที่ช่วยให้ผิวของเราสวยเนียนกระจ่างสว่างใส
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบิววี่นะคะซิลวี่นะคะที่ช่วยให้รูปร่างของคุณผู้หญิงนั้นเรียวกระชับสมสัดส่วนค่ะ
ค่ะแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะทางช่อง INTV และ TVD ค่ะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ